ก่อนที่จะไปรับชมกัน ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะ ว้าว จะทานแล้วนะครับ ตาลุงทาสบริษัทใช้ชีวิตที่เรียบง่ายในอีกโลกหนึ่ง ฉันไม่สามารถพูดได้เต็มปากว่าตัวเองทำงานให้กับบริษัทที่ขาวสะอาดขนาดนั้น แต่การใช้ชีวิตคนเดียวก็ไม่มีปัญหาอะไร ตราบใดที่ฉันมีเกมอยู่ก็ไม่เป็นอะไร เป็นการใช้ชีวิตที่น่าเหลือเชื่อมากจริงๆ แม้ว่าฉันจะกลับชาติมาเกิดแล้ว ก็ยังถือจอยเกมเหมือนเดิม ก็บอกว่ามันไม่เหมือนกันไงเล่า ก็มีเรื่องกันงั้นเหรอ อ่ะเดี๋ยว และสุดท้ายฉันก็ตาย และเมื่อฉันลืมตาตื่นขึ้นมา ก็กลายเป็นตาแก่ไปซะแล้ว ไดโคบุนผลไม้เปลือกแข็งแต่อร่อย โอ้ย ชายแก่ที่เป็นนักผจญภัย แม้ว่าจะเป็นเพียงแค่งานง่ายๆก็เถอะ หลังจากที่ฉันตื่นขึ้นมาในร่างของชายแก่ ก็ได้รู้ข้อมูลในอดีตของเขา ตอนที่ฉันยังเด็กฉันถูกไล่ออกมาเพราะเป็นคนที่เงียบๆ พอมาถึงเมืองหลวง ก็รีบไปลงทะเบียนในกิลด์ทันที และฉันก็ทำงานอย่างหนักเพื่อที่จะประสบความสำเร็จในฐานะนักผจญภัย ฉันมีเพื่อนที่ได้ตามความฝันด้วยกัน แต่ความพยายามของฉันมันไม่เกิดผล เพื่อนๆก็ได้จากกันไป และความฝันนี้ก็ถูกลืมเลือนไปนานแล้ว ชีวิตของชายแก่คนนี้ถูกฉันรับช่วงต่อ ความทรงจำในชาติเก่าของฉันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์อะไร เพราะว่าฉันเป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่ง สุดท้ายก็ไม่มีอะไรเปลี่ยน ไม่สิ ครั้งนี้มีสิ่งหนึ่งที่ต่างออกไป skill พิเศษ เกม ตามชื่อของมัน คุณสามารถเล่นเกมที่ไหนก็ได้ แต่ไม่แค่เกมเดียวเท่านั้น เนื้อหามีจุดประสงค์ ให้สนุกกับชีวิตในดินแดน แน่นอนว่ามีการทำฟาร์มและการประมง และยังสามารถได้แร่แปรธาตุกับสร้างอุปกรณ์ได้ด้วย คนเก่งไม่ได้หายากในโลกนี้ และ skill ที่เรียกว่าเกม ค่อนข้างจะพิเศษ แต่พอตาแก่นี่มันไม่เข้าใจเลยไม่ได้ใช้มัน แต่ตอนนี้ฉันสามารถเล่นเกมได้แล้ว นี่ก็เป็นเรื่องดีที่เราสามารถใช้ skill ของตัวเองได้แล้ว รับเลือกราชา มีแค่ในเกมเท่านั้นแหละที่เราจะดูสง่างาม แต่ความเป็นจริงเราเช่าโรงแรมราคาถูก ฮ่า วันเวลาที่ไม่มั่นคงนั้นดำเนินต่อไปเป็นสิบปี และในคืนหนึ่งฉันฝันแปลกๆ มีใครอยู่ไหม นั่นก็คือฉันก่อนจะเกิดใหม่ทำไมถึงได้ใส่ชุดเดียวกันกับในเกม นายกำลังชี้ไปที่อะไร ระหว่างฉันหลับตัวเองมาหยิบเกมมาเล่นเหรอ มันเป็นความฝันที่แปลกจริงๆ แต่สถานที่นั้น หน่วยงานราชการ มุมซื้อของ ฉันมาถึงที่นี่แล้ว ตามข่าวที่บ้านในเกม เห็นได้ชัดว่าเราสามารถซื้อขายไอเทมของเรากับคนอื่นได้ วิธีใช้งานโพสต์ซื้อขาย หนึ่ง ตัดสินใจราคาของสินค้าที่คุณต้องการจะซื้อขาย และเขียนไว้บนกระดานข่าว ถ้าผู้เล่นอีกคนที่ดูกระดานข่าวยอมรับธุรกรรม การทำธุรกรรมก็เสร็จสมบูรณ์ แต่ฉันไม่เคยเห็นผู้เล่นคนอื่นมาก่อน หน้าจอธุรกรรม ปลดเรื่องรายการที่คุณต้องการซื้อขาย นั่นเป็นเหตุผลที่ฉันไม่เคยเปิดหน้าจอซื้อขายเลย เรามาลองกันเลยไหม กรุณากรอกสินค้าที่ตรงนี้ ราคาขายภายในเกม ลองตั้งราคาต่ำสุดอยู่ที่ สาม แอล ดีไหม แอปเปิลกำลังลดราคา หืม สิ่งนี้จะแสดงบนกระดานขาวใช่ไหม กระดานขาวสินค้าแอปเปิลหนึ่งชิ้น สาม L คุณต้องการซื้อแอปเปิลหนึ่งลูกในราคา สาม L หรือไม่ ฉันควรทำยังไง หากซื้อแอปเปิลที่ขายเอง แค่ สาม L เอง คงไม่มีใครสนใจหรอกมั้ง ยอดคงเหลือไม่เพียงพอ กรุณาใส่เงินเข้าไปด้วย ฮะ ฮะ บางที การซื้อขายเสร็จสิ้น เข้าใจแล้ว ทุกวันนั้นมันช่างมืดมน แต่ตอนนี้ฉันเหมือนกับได้เห็นแสงสว่างอีกครั้ง <laughs>